ค่าตัวทาคาบะอาจจะไม่ได้แพงนัก เพราะฉะนั้นทาคาบะอาจจะจบใน สอง ตอนเหมือนกับคาจิโมฮาจิเมะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เหมือนเคยนั่นก็คือการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยสี่สิบ นั่นเอง อ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเริ่มจากการวิเคราะห์ภาพปกภาพสีก่อน ภาพปกภาพสีนั้นประกอบไปด้วย สี่ ตัวละครตัวตึง แน่นอนแหละว่า สาม คนซ้ายเนี่ยมันตัวตึงสุดแล้วเพราะว่าเคนจาคุเนี่ยเคยเอ่ยถึง และจากนั้นภาพก็ได้มีการปรากฏมาถูกไหมแต่ว่าตัวละครยูจิของเราเนี่ยทำไมถึงได้โผล่มา <laughs> นะฮะในเมื่อตัวของเคนจาคุไม่ได้บอกว่าตัวละครอย่างยูจินั้นเป็นหนึ่งในสามตัวตึง ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดไม่เอายูจิโผล่มาในตอนนี้แล้วโผล่มาแค่สามคนเนี่ยเออคือยูจิตัวประกอบแบบเห็นได้ชัดเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่เรารู้กันแหละว่ายูจินั้นเป็นพระเอกของเรื่องถึงแม้บทบาทเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายนัก แต่ด้วยความที่ว่าเป็นพระเอกอะเนาะเมื่อเป็นพระเอกสุดท้ายเนี่ยก็ต้องปรากฏตัวมานั่นแหละประมาณนี้ และจากในภาพนี้สังเกตจริงๆนะฮะตรงมือของยูจิยูจิกำลังสวมอะไรอยู่นั่นคือถุงมือบางอย่างหรือคืออุปกรณ์ไสยเวทใช่ไหม ตอนนี้ตัวผมเนี่ยก็เอียงไปทางเครื่องมือไสยเวทนะ ผมไม่คิดว่านี่จะเป็นมือของยูจิ มันจะเหมือนกับในตอนที่ยูตะเคยใช้เครื่องมือไสยเวทที่เป็นลักษณะคล้ายปลอกแขนนะอันนั้นก็คือมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เนาะที่นะตอนนั้นยูตะเลือกในการสวมมันเพื่อต่อสู้กับอุโรทากาโกะแต่ลองดูดีๆดิของยูตะของยูจิเนี่ยไม่ได้เหมือนกันนะ แสดงว่า สอง อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนละตัวกันไม่ใช่ตัวเดียวกัน แต่ส่วนตัวแล้วผมเนี่ยค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางเครื่องมือไสยเวท และถ้าเกิดคุณลองย้อนดูในตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด นะตอนที่ยูจิได้กระโดดลงมามือของยูจิตอนนั้นที่ว่าเอ้ยทำไมยูจิมีเล็บวะมีบางคนถามเนาะก็เลยมีบางคนออกความเห็นว่ายูจิตอนนี้เนี่ยอาจจะกินนิ้วของสุคุนะไปแล้ว แต่ก็ยังมีบางกลุ่มอีกที่ได้คิดว่าเอ๊ะนะตอนนี้ยูจิอาจจะกินแผ่นผ้ามอนะหรือว่าพวกคันคำสาปไปแล้วนั่นเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยจากการปรากฏของยูจิตอนที่ สองสามแปด กับภาพปกภาพสีเนี่ยมันคือมือมือเดียวกันนะเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสเป็นไปได้มากสุดนั่นก็คือยูจินั้นสวมเครื่องมือไสยเวทอยู่เพื่อใช้ในการต่อกรกับสุคุนะแต่ว่าเรื่องของความสามารถประโยชน์หรือว่าที่มาความแข็งแรงอันนี้เราไม่อาจทราบได้ แต่ว่าเราเนี่ยก็น่าจะพอทราบเบื้องต้นได้นะฮะการที่ยูจิได้หยิบมาหรือว่ามีบางคนบอกให้ยูจิสวมใส่เนี่ยแสดงว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่ของกากแบบมาม่าปลากระป๋องแน่นอน ดังนั้นแล้วรอดูได้เลยนะฮะว่าสิ่งนี้นั้นจะสามารถทำอะไรได้บ้าง เกือบลืมไปนะฮะมังงะในตอนนี้นั้นมีชื่อตอนว่า Idiot Survival Life On บางคนถามเลยพี่ครับมันต่างจากมังงะตอนก่อนยังไง ตอนก่อนมันเขียนว่า Idiot Survival ตอนนี้ก็ Idiot Survival ไม่ใช่เหรอครับพี่ จริง ๆ มันคือ Idiot Survival เหมือนกันแต่มีคำว่า Life On นั่นเองนะฮะสองคำนี้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นความหมายบางอย่างของมังงะตอนนี้นั่นแหละ คือปกติแล้วฉากต่อสู้โกโจสุคุนะนี่คือไล่เป็น part นะ Inhuman Martial Shinjuku Showdown part หนึ่ง part สอง part สาม part สี่อันนี้คือไม่นะผมสำหรับทาคาบะทาคาบะบอกผมไม่ต้องการ part ครับ ผมต้องการคำว่า live on ที่หมายถึงเริ่มในการถ่ายทอดสดแล้วอะไรเงี้ย นั่นคงจะเป็นการสื่อถึงการต่อสู้ของทาคาบะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และเกือบลืมไปนะฮะตรงช่วงหูขวาของยูจิคุณเห็นเหมือนผมไหมนะฮะหูขวาของยูจิเป็นอะไรไปนะไม่แน่ใจนะว่าคุณจำได้หรือเปล่านะ ตอนที่สุคุนะสามารถยึดร่างของเมโงมิได้ และนะตอนนั้นเมโงมิเนี่ยก็กดพลังของสุคุนะไว้สุคุนะก็เลยใช้ฮาชิและไข่เข้าโจมตียูจิและหูของยูจิก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะโดนบาดไป ไม่สิถ้าเกิดผมบอกว่าโดนบาดนี่คือเหมือนแบบมีดบาดแม้แต่ว่าของยูจิจะไม่ใช่นะยูจิโดนพลังฮาชิหรือว่าใครเนี่ยเข้าโจมตีจนแบบหูช่วงบนของยูจินี่คือแหว่งไปเลยนะ reference จากมังงะในตอนที่ สองร้อยสิบสี่ เพราะฉะนั้นแล้วจึงไม่แปลกที่เราได้เห็นว่าปกในตัวของยูจิเนี่ยกำลังพันแผลที่หูไว้คิดว่าอาจจะเป็นการต่อหูงอกหูหรือว่ารักษาหูอะไรทำนองนั้นนั่นเองอ่ะจบเรื่องของการวิเคราะห์ภาพปกไปก่อนแค่ภาพปกนี่คือคุยกันมายาวนานมากแล้วต่อมาจะพูดถึงแผนการที่นางฟ้าได้มีการนัดรวมกันง่ายๆเลยคือระหว่างที่สุคุนะกับโกโจนั้นกำลังต่อสู้กันเคนจาคุเนี่ยกำลังลอยนวลเพื่อไปปิดฉากผู้เล่นคนอื่นเพราะว่าเกมคัดออกจบลงเมื่อผู้เล่นทุกคนได้ตายลงไปยกเว้นเกโทซึงุรุและฟูชิงุโระเมงุมิดังนั้นแล้วหน้าที่ของเคนจาคุนั่นเลยคือการไล่ฆ่า player ทุกคนที่ได้เกี่ยวข้องและเขาเริ่มเคลื่อนไหวตั้งแต่ในตอนที่โกโจเริ่มต่อสู้กับสุคุนะนั่นหมายถึงว่าเขารอให้โกโจเนี่ยเริ่มต่อสู้ก่อนเพราะว่าเคนจาคุเนี่ยกลัวโกโจมาจัดการเขาทำให้ตัวของนางฟ้านั้นต้องเริ่มในการวางแผนเพื่อให้ใครสักคนเนี่ยเข้าไปจัดการเคนจาคุก่อนระหว่างที่โกโจกับสุคุนะนั้นกำลังต่อสู้กันสาเหตุเลยเนื่องจากว่าไม่มีใครทราบหรอกนะฮะว่าโกโจกับสุคุนะนั้นจะต่อสู้กันนานแค่ไหนยิ่งทั้งคู่ต่อสู้กันนานมากเท่าไหร่เคนจาคุยิ่งมีเวลาในการจัดการผู้เล่นดังนั้นแล้วระหว่างที่สองคนนี้นั้นกำลังต่อสู้กันอยู่ต้องมีใครสักคนนะฮะที่พยายามในการถ่วงเวลาเคนจาคุไม่ให้เคนจาคุเข้าไปโจมตีผู้เล่นคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งผู้เล่นคนอื่นยิ่งลดลงเนี่ยเป้าหมายเคนจาคุเพื่อปิดเกมคัดออกเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วคุณลองคิดดูนะการที่ต้องส่งใครสักคนไปเนี่ยจัดการเคนจาคุและเคนจาคุก็ไม่ได้กากมันอาจจะกากกว่าอาจารย์โกโจอันนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงมันถึงได้กลัวอาจารย์โกโจไงแต่พอมาลองคิดดูแล้วมีใครแข็งแกร่งเท่ากับอาจารย์โกโจบ้างล่ะจากสามตัวตึงอ่ะไม่มีเลยถูกไหมฮาคาริยูตะมากิสามคนนี้เนี่ยเป็นตัวตึงก็จริงแต่คุณอย่าลืมนะว่าสุคุนะนะตอนนี้เนี่ยก็มีอุราเมะเคียงข้างดังนั้นแล้วการจัดการสุคุนะแบบง่ายๆเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้ต่อให้เราจะส่งมากิเซนอิงไปก็ตามแต่นั่นหมายถึงว่ากำลังหลักของสามตัวตึงเนี่ยมันจะหายไปหนึ่งเลยนะและนั่นหมายถึงว่าการต่อสู้กับสุคุนะเนี่ยความได้เปรียบของฝั่งพระเอกนั้นจะลดลงสุดท้ายเลยคือเราเนี่ยจะได้เห็นว่าแต่ละคนในตอนนี้เนี่ยก็เลยคิดมากว่าเอาไงดีวะจะส่งใครไปดีแต่แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาทำให้ทุกคนนั้นต้องตกใจนั่นก็คือการส่งทาคาบะหรือตัวตลกดาวเด่นของวงการคุณใส่ไปฟูมิฮิโกะทาคาบะและจากคำพูดของนางฟ้าที่นางฟ้าบอกว่าห้ามบอกใครเด็ดขาดเรื่องของอาคมทาคาบะแม้แต่ทาคาบะเองก็ตามอาคมของทาคาบะนั้นคือจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดไปก็ยังไม่เข้าใจนะฮะทำไมต้องตัดไปแบบนี้ทำไมไม่พูดไปเลยว่าอาคมทาคาบะนั้นคืออะไรทั้งที่มังงะตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ยก็ได้เฉลยไปแล้วด้วยซ้ำว่าอาคมของทาคาบะนั้นคือ comedian นั่นคือการเปลี่ยนเรื่องตลกให้กลายเป็นเรื่องจริงไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทาคาบะได้มีการคิดคิดว่าแม่งตลกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงหมดและยิ่งมังงะในตอนที่สองร้อยสี่สิบนะคุณจะเห็นเลยว่าเคนจาคุนี่คืออยู่ๆก็มีอะไรเขียนที่หน้าอยู่ๆกระจกอยากโผล่ก็โผล่ผ้าโพกหัวอเมริกันอยู่ๆอยากพันหัวเคนจาคุก็พันคือพลังทาคาบะแม่งคือค่อนข้างดีมากและแม่งคุมไปหมดเลยแค่ทาคาบะแม่งคิดว่ามันตลกมาจากก้นบึ้งของหัวใจอ่ะแค่คิดว่ามันไม่ได้ fake อะมันก็สามารถทำให้เรื่องพวกนั้นกลายเป็นเรื่องจริงได้แต่ถ้าเกิดดูจากมังงะการต่อสู้ของเคนจาคุทาคาบะน่ะเหมือนเคนจาคุจะเริ่มโจมตีทาคาบะแบบเข้ามากขึ้นแล้วเคนจาคุมันเริ่มจับทางได้และแบบมุกตลกทาคาบะแม่งก็ห่วยกว่าเคนจาคุอ่ะอย่างหน้าตลกที่เราได้เห็นกันหน้าทาคาบะเคนจาคุหน้าเคนจาคุแม่งฮากว่าเยอะเลยนะ และแถมทาคาบะแม่งยังน้อยใจด้วยนะแบบโอ้โหอีกฝั่งแม่งมีพ็อปเยอะอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผลเป็นตรงหัวทรงผมหรือว่าการใส่ชุดพระคือทุกอย่างทาคาบะแม่งคิดว่านั่นน่ะคือพ็อปที่เคนจาคุได้เตรียมไว้ในการเล่นตลกกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ทาคาบะเริ่มน้อยใจไงเริ่มรู้สึกแบบโหแม่งไม่ใช่แล้วทำไมเราแม่งไม่ฮาเหมือนกับอีกคนนึงเลยวะแต่ก็ยังแอบให้กำลังใจตัวเองอยู่ตลอดนะว่าแบบไม่สิเรามันตลกตลกเราแม่งโคตรตลกจนแล้วจนรอดเลยกำลังใจกำลังกะมาอยู่แล้วสุดท้ายได้พบเจอกับศพของฮาเซโนกิที่ตัวเคนจาคุเพิ่งสังหารไปก่อนที่ทาคาบะนั้นจะมาถึงและคือจากสีหน้าทาคาบะนี่คือแบบอย่างชัดเจนเลยแบบตาโตเหงื่อเริ่มตกแล้ววะแสดงว่านะตอนนี้ทาคาบะมันเริ่มไม่ตลกแล้วไงมันไม่ได้ตลกมาจากก้นบึ้งของหัวใจแล้วและแถมเลยคือตอนจบของมังงะทาคาบะได้พูดออกมาว่าการแสดงตลกกับนายนะมันไม่ตลกเลย ถ้าเกิดในเมื่อเราไม่สามารถหัวเราะกับสิ่งนี้ได้ทำไมผู้คนถึงได้หัวเราะกันล่ะและทำไมทำไมเราถึงได้มาเป็นตลกอีกครั้งและคำพูดของมังงะในตอนท้ายนั้นนะฮะมังงะได้เขียนไว้ว่าทาคาบะจะทำยังไงกับสถานการณ์ตึงเครียดครั้งนี้อ้าวคุณลองดูดิสถานการณ์อย่างนี้คือมันตึงไหมมันตึงนะเว้ยมันเหมือนกับให้นึกย้อนกลับไปตอนที่อาจารย์โกโจเสียเปรียบสุคุนะสังเกตนะฮะใครก็แล้วแต่ที่เสียเปรียบในมังงะตอนท้ายตอนหน้าแม่งได้เปรียบหมดเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากๆที่ทาคาบะเนี่ยจะไม่โดนจัดการในมังงะตอนหน้าสังเกตง่ายๆเลยนะฮะอย่างคาจิโมฮาจิเมะเองเนี่ยตอนจบของมังงะเนี่ยไม่มีใครได้เปรียบใครเลยนะแต่พอมาในมังงะอีกตอนเรียบร้อยนะฮะคาจิโมฮาจิเมะกลายเป็นลูกเต๋าไปซะแล้วนั่งแทงสูงต่ำกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่เราเห็นกันมังงะนะตอนนี้ทาคาบะกำลังเสียเปรียบและเหมือนเคนจาคุเริ่มจับทางได้คือทาคาบะเนี่ยเวลาเขาโดนใครต่อยใครตีเนี่ยคุณลองคิดว่ามันนี่เป็นเวทีเว้ยเวลาเพื่อนแบบเล่นตลกก็จะแบบเอาไม้มาตีหัวใช่ไหมแล้วทุกคนก็หัวเราะอย่างนั้นอย่างนี้ทาคาบะมันก็สนุกมีความสุขมันคิดว่าการตีหัวไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาในมังงะตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าการที่มันคิดว่าแบบเนี้ยตลกอ่ะมันแบบเป็นเวทีที่มันสนุกอ่ะกลับกลายเป็นว่าเวทีที่มีมันอ่ะเคนจาคุเนี่ยที่มันกับเคนจาคุเล่นกันเนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องไม่ตลกไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยคิดว่าทำไมกูถึงได้กลับมาเป็นตลกอีกครั้งหนึ่งวะดังนั้นแล้วมังงะตอนหน้าอาจจะมีการย้อนอดีตทาคาบะสักประมาณสัก สามสี่ หน้าอาจจะห้าหน้าเลยก็ได้สุดท้ายแล้วคุณอาจจะได้เห็นว่าทาคาบะอาจจะกลับมาตลกอีกครั้งหนึ่งคือทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้หรือไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเคนจาคุนะฮะมันขึ้นอยู่กับทาคาบะนั่นแหละว่าทาคาบะเนี่ยมันจะฮามากแค่ไหนเพราะคุณอย่าลืมนะฮะหน้าที่ทาคาบะเนี่ยไม่ใช่การทำให้เคนจาคุต้องลงไปนอนกองกับพื้นหรือว่าเคนจาคุต้องแพ้นะเว้ยคือตอนนี้เนี่ยแค่ถ่วงเวลาเคนจาคุไม่ให้เคนจาคุมันจัดการผู้เล่นคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเหมือนผลลัพธ์ของการต่อสู้โกโจสุคุนะมันได้ออกแล้วกลับกลายเป็นว่าสุคุนะชนะดังนั้นแล้วเนี่ยพวกเขาก็ต้องคิดถึงก่อนว่าแผนการต่อจากนี้นั้นจะยังไงใครมาช่วยทาคาบะไหมหรือว่าไม่ต้องช่วยลุมสุคุนะก่อนเพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่ทาคาบะเนี่ยอย่างมากสุดที่สามารถทำได้และดีสุดนั้นก็คือการถ่วงเวลาถ้าทาคาบะสามารถถ่วงเวลาได้ทุกอย่างก็จบแต่กับการถ้าเกิดทาคาบะมันแพ้ในมังงะตอนหน้า ก็จบเช่นเดียวกัน จากนั้นเคนจาคุก็ไล่ฆ่าไล่ฆ่าไปเรื่อย ดีไม่ดีมาสมทบกับสุคุนะนี่คืองานหยาไปอีก และแถมนะถ้าเกิดจะมีใครมาช่วยทาคาบะเนี่ย ยังไงเคนจาคุก็ต้องรู้ตัว เพราะว่าเคนจาคุนั้นมีวิญญาณคำสาปที่มาใช้ในการวัดพลังงานคำสาปรอบชินจูกุไปแล้วอะดังนั้นแล้วเคนจาคุมันวางแผนมาดีเว้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับทาคาบะแล้วว่าแผนพันปีเคนจาคุจะพังเพราะมึงหรือไม่ ส่วนตัวแล้วผมก็หวังในทาคาบะไว้สูงเช่นเดียวกันนะ เพราะมังงะค่อนข้างปูมาให้ทาคาบะนั้นไม่น่าจะแพ้ง่ายๆ ถ้ากับบทบาททาคาบะนั้นมีแค่การถ่วงเวลาจริงๆนะหรือว่าการช่วยนางฟ้าจริงๆเนี่ยก็สามารถยอมรับได้ แต่ผมคิดว่าหน้าที่ทาคาบะที่เพิ่งทำมานะตอนนี้ยังน้อยเกินไป เพราะว่าทาคาบะที่ทำประโยชน์ได้มากสุดนะฮะจะเห็นได้ว่าหนึ่งถ่วงเวลาฮาเซโนกิตอนที่ฟุชิงุโระเมงมิกำลังต่อสู้ อันนั้นอย่างแรก อย่างที่สองเลยคือช่วยนางฟ้าให้รอด แต่ว่ามีแค่สองอย่างแค่นี้เองจริงเหรอ อย่างน้อยแล้วเนี่ยขออย่างที่สามได้ไหมถ่วงเวลาเคนจาคุถ่วงมากกว่านี้หน่อยเพราะว่าแค่นี้ยังน้อยเกินไป โอเคนะฮะงั้นมังงะนะตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนม้าไปทีหลังแล้วครับผมและเจอกันกับวันจันทร์คลิปตัวเต็มของมังงะสองสี่ศูนย์ส่วนวันพุธหลุดมังงะสองสี่หนึ่งบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ